เรื่องของการช่วยเหลือสำหรับภัยหนาวกันบ้างนะคะ ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยหม่อมหลวงสราลีกิติยากรได้มอบเครื่องห่มกันหนาวให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ที่สำนักสงฆ์บ้านนอแลหม่อมหลวงสราลีกิติยากรพร้อมกับคณะเดินทางมามอบเครื่องห่มกันหนาวให้แก่ราษฎรในพื้นที่บ้านขอบดงบ้านนอแลตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวแก่ประชาชนที่อยู่อาศัยบนดอยสูง
ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางครับท่านเปิดเผยว่าจังหวัดเชียงใหม่ครับมีภูมิประเทศโดยทั่วไปครับเป็นพื้นที่สูงภูเขาส่วนใหญ่เป็นป่าต้นน้ำลำธารครับและบางพื้นที่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของชาวเขาชาติพันธุ์ต่างๆมีอากาศค่อนข้างเย็นเกือบตลอดทั้งปีครับอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับเฉลี่ย ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับโดยเฉพาะบ้านขอบด้งบ้านนอแลตั้งอยู่บนดอยสูงครับมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีครับ
ทั้งนี้จากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ประชาชนในพื้นที่ราษฎรบ้านขอบดงบ้านนอแลซึ่งมีประชากรจำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน พบนะคะว่ามีประชาชนซึ่งเป็นผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวมีความต้องการเครื่องกันหนาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ราย การได้รับเครื่องห่มกันหนาวในครั้งนี้จะทำให้ประชาชนมีความสุขในสภาวะอากาศหนาวต่อไป
ครับบนยอดดอยเนี่ยผมเชื่อว่าบางที่บางแห่งเนี่ยเลขตัวเดียว
ค่ะ
ขนาดอยู่